ครับวันนี้เรามาดูบรรยากาศนะครับ ของการเตรียมงานปิดทองฝังลูกนิมิตนะครับ วัดทะเลเพาะนะครับอำเภอหนองหญ้าไซจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ เริ่มวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวานะครับ พศ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ถึงวันที่ ห้า มกรานะครับ แล้วก็วันที่ ห้า ตัดหวายนะครับ ถ้างานเราจะมีถึงวันที่ สี่ นะครับ แล้วก็วันวันที่ ห้า ตัดหวายนะครับ วันที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับ
ขณะนี้พระอาจารย์ก็ได้มาตรวจสอบ
นะครับวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาวันเปิดงานนะครับ เก้านาฬิกาเก้านาทีครับ เสร็จพิธีก็มีการโปรยทานนะครับของมูลค่านะครับ สามแสน บาทนะครับ ก็จะมีของรางวัลต่างๆนะครับ เช่นเงินสดนะครับ บางบางท่านก็เอาเงินสดมาโปรยนะครับ บางท่านก็ เป็น รางวัลนะครับ ก็มีรางวัลนะครับที่ แจ้งเข้ามานะครับ มีทองหนึ่งสลึงนะครับ หนึ่งรางวัลนะครับ แล้วก็ เงินสดนะครับ รางวัลละ ห้าพัน หนึ่งรางวัลนะครับ แล้วก็ นอกนั้นก็มีรางวัลละ หนึ่งพัน รางวัลละ ห้าร้อยนะครับ รางวัลละ สองร้อย แล้วก็ของมูลค่าก็ มีมากมายนะครับ เช่นตู้เย็นนะครับ พัดลมนะครับ แล้วก็ ผ้าห่มนะครับ แล้วก็ ของต่างๆนะครับ มากมายนะครับ ตอนนี้มีนะครับ ประมาณหกร้อยเกือบเจ็ดร้อยรายการแล้วนะครับ เจ็ดร้อยรางวัลนะครับ ยังไม่รวมอันนี้ยังไม่รวมเจ้าภาพหลักนะครับ เจ้าภาพหลักที่งานกฐินนะครับ ที่ได้ออกข่าวนะครับ ก็อันนั้นเป็นงานกฐินก็ถือว่างาน ใหญ่สู้งานปิดทองไม่ได้นะครับ ก็เจ้าภาพก็โปรยมาแสนกว่าบาทนะครับ แล้วก็งานปิดทองก็ ก็ลองดูนะครับว่าท่านจะโปรยเท่าไหร่นะครับสำหรับเจ้าภาพหลักนะครับ แล้วก็มีพี่ที่อยู่อุทัยธานีนะครับ นะครับของรางวัลนะครับ สี่ร้อยรางวัลนะครับ มีอยู่ที่รางวัลเจ้าที่ใหญ่นะครับ มีสี่ร้อยรางวัลนะครับ ก็จะเป็นเสื้อนะครับ เสื้อแล้วก็ข้าวสารนะครับข้าวสารก็มี หลายสิบรางวัลนะครับ หรือเป็นร้อยรางวัลน้ำตาลนี่ครับ มีเยอะนะครับ นะครับอย่าลืมนะครับวันเปิดงานนะครับ ยี่สิบเจ็ด ธันวาพบกันนะครับ ที่ วัดทะเลเพาะอำเภอหนองหญ้าไซจังหวัดสุพรรณบุรีครับ